ปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะห์นะครับที่ได้มีการนำเทปเสียงสุดท้ายของโอซามาบินลาเดนออกมาเปิดเผยเป็นครั้งแรก หลังจากที่เขาเสียชีวิตเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา เทปเสียงดังกล่าวนั้นมีความยาว สิบสอง นาทีครับถูกโพสต์ขึ้นบนเว็บไซต์ของกลุ่มติดอาวุธมุสลิมเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เขาเสียชีวิตในช่วงต้นเดือน โดยในนั้นมีเนื้อหาชมเชยการปฏิวัติที่เกิดขึ้นทั่วโลกอาหรับ ซึ่งเริ่มต้นในภูมิภาคอาหรับตะวันตกแถบแอฟริกาเหนือ โดยบอกว่าการที่ชาวอียิปต์ลุกฮือตามอย่างตูนิเซียทำให้บรรดาผู้นำประเทศเหล่านั้นต้องหวาดวิตก นอกจากนั้นบินลาเดนยังสนับสนุนความพยายามในการโค่นล้มบรรดาผู้นำในโลกมุสลิม พร้อมเสนอให้มีการจัดตั้งสภาเพื่อให้คำแนะนำด้านการปฏิวัติและการตัดสินใจ แพร่กระจายการปฏิวัติไปทั่วโลกมุสลิม นอกจากนี้ยังเรียกร้องบรรดาผู้สนับสนุนกลุ่มอัลกออิดะห์ให้ช่วยเหลือประชาชน ที่กำลังต่อสู้เพื่อโค่นล้มบรรดาผู้นำที่กดขี่ฉ้อราษฎร์บังหลวง โดยเขานั้นเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นทั่วโลกมุสลิม ตามพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้าครับ